สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆ ที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ หากตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับใบหน้านะครับ โดยมีอาการหลับตาไม่สนิท ยิ้มแล้วมุมปากตก อมน้ำแล้วมีน้ำไหลออกจากปาก เคืองตาหรือยักคิ้วไม่ขึ้น นั่นเป็นสัญญาณเสี่ยงของการเป็นโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ หน้าเบี้ยวครึ่งซีก สัญญาณร้ายที่ใครๆก็เป็นได้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
Yeah, yeah, yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉ นว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจ ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
คุณผู้ฟังครับโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับเกิดจากเส้นประสาทสมองคู่ที่7อักเสบซึ่งเป็นโรคนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แต่ภาวะความผิดปกตินี้นะครับสามารถรักษาให้หายได้หากได้รับการรักษาที่ถูกต้องอย่างรวดเร็วและทันเวลาครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับคือภาวะที่กล้ามเนื้อใบหน้าข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงหรือเกิดอัมพาตชั่วขณะนะครับโดยมีสาเหตุมาจากเส้นประสาทสมองคู่ที่7เกิดการอักเสบซึ่งอยู่ตรงใบหน้าของแต่ละข้างครับที่ทำหน้าที่รองรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้าเช่นยิ้มหน้าบึ้งหรือหลับตาครับ รวมทั้งนะครับรับรสจากลิ้นและส่งต่อไปยังสมองนะครับ หากเกิดการอักเสบนะครับก็จะส่งผลต่อการรับรสการผลิตน้ำตาและต่อมน้ำลายครับ ปากเบี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นทันทีและก็มักจะเกิดขึ้นภายในเวลา 48 ชั่วโมงโดยการเกิดใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนั้นนะครับอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับแต่ก็ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเนื้องอกหรืออาจมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสนะครับเช่นเชื้อเริมงูสวัดที่แฝงอยู่ในปมประสาทครับ หากร่างกายนะครับมีภูมิต้านทานต่ำก็จะทำให้เกิดโรคนี้ได้ครับใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับความผิดปกติอยู่ที่ตัวเส้นประสาทเองนะครับไม่ได้อยู่ในเนื้อสมองนะครับหรือภาวะหลอดเลือดสมองตีบตันแต่อย่างใด และโรคหลอดเลือดสมองนะครับมักจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนอกจากจะมีใบหน้าอ่อนแรงเพียงอย่างเดียวนะครับเช่นแขนขาอ่อนแรงชาที่แขนขามีอาการพูดไม่ชัดนอกจากนี้นะครับจะยังคงสามารถยักคิ้วและหลับตาได้สนิทในด้านเดียวกันกับที่มีมุมปากตกครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีอาการควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายทางระบบประสาทโดยละเอียดนะครับคุณผู้ฟังครับโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับนี้เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยโดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับก็ได้แก่หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไป3เท่า โดยจะเกิดขึ้นเฉพาะระยะ 3 เดือนสุดท้าย และหลังคลอดบุตรนะครับ กลุ่มของผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็เช่น โรคเบาหวาน โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นต้นนะครับ อาจเกิดจากสาเหตุทางพันธุกรรมได้นะครับ ผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ก็สามารถเป็นได้ครับ ผู้ที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับ กลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ เช่น มีภาวะความเครียดสูง ทำงานหนัก หรือพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นต้นครับ ส่วนอาการของโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับ จะมีอะไรบ้าง ให้เรามาฟังกันครับ อาการของโรคนี้นะครับ มักจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และรุนแรงภายใน 24-48 ชั่วโมงนะครับ โดยอาการจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยนะครับ แตกต่างกันในแต่ละรายครับ ส่วนใหญ่นะครับ มักจะมีอาการมากขึ้นในช่วง 1-2 ชั่วโมงแรก จนถึง 1-3 วัน แต่บางรายนะครับ ก็อาจมีอาการเป็นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ถึง 14 วันครับ ซึ่งผู้ป่วยนะครับจะมีอาการดังนี้ มีอาการเตือนนะครับ เช่น ปวดหลังหูก่อนที่จะเริ่มมีปากเบี้ยวและปิดตาไม่ได้ ใบหน้าครึ่งซีกอ่อนแรง รู้สึกตึงหนักใบหน้าซีกนั้น เวลาบ้วนน้ำนะครับ หรือน้ำลายจะไหลออกมาทางมุมปากข้างนั้น ตาข้างนั้นปิดได้ไม่สนิท เคืองตายักคิ้วไม่ขึ้น อาจรู้สึกมีเสียงก้องๆในหูข้างที่เป็นนะครับ และอาจพบความผิดปกติของการรับรสของลิ้นส่วนหน้าซีกที่เป็นครับ คุณผู้ฟังครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับ คือภาวะที่กล้ามเนื้อใบหน้าข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง หรืออัมพาตชั่วขณะนะครับ จากเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 โดยการเกิดโรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนั้นนะครับ อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน ดังนั้นนะครับ จะมีการตรวจวินิจฉัยและแนวทางในการรักษาใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกอย่างไรบ้าง รอติดตามรับฟังได้ในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วง บทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เริ่มจากแค่เป็นคนรู้จัก แล้วก็กลายเป็นคนรู้ใจ ชอบที่เธอเป็นเธอ ไม่ต้องแต่งเติมอะไร ชอบที่เราเป็นเราเมื่ออยู่ข้างเขา จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ ให้เธอรู้มีเธอคนเดียวที่ฉันรักหมดใจถ้าเธอให้สัญญาด้วยหัวใจ ขอเดียวเพียงเท่านี้ได้หรือไม่ อย่าเปลี่ยนไป
มันมากกว่ารักที่เธอได้ให้ฉันมา อยากใช้เวลาที่เหลืออีกครึ่งทางเพื่อเธอ หากเธอเดินไม่ไหวฉันจะอุ้มเธอเดินไป หากเธอล้มจะมีฉันคอยกอดไว้ จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ ให้เธอรู้มีเธอคนเดียวที่ฉันรักหมดใจถ้าเธอให้สัญญาด้วยหัวใจ ขอเดียวเพียงเท่านี้ได้หรือไม่ อย่าเปลี่ยนไป จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ อยากจะบอกให้ฟังทุกวันจากหัวใจของฉัน ก็เพราะมันยากกว่าจะรักกัน และเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้น ว่าฉันรักเธอ ตลอดไป ตลอดไป ไม่มีวัน ไม่มีวันเปลี่ยนอยากจะพูดว่าฉันรักรักเธอทุกวัน รักเธอ ก็เพราะมันยากกว่าจะรักกัน และเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้น จะรักเธอตลอด ไป
คุณผู้ฟังครับให้เรากลับมาฟังกันต่อนะครับว่าการตรวจวินิจฉัยและแนวทางในการรักษาหน้าเบี้ยวครึ่งซีกจะมีอะไรบ้างให้เรามาฟังกันครับการตรวจวินิจฉัยใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนั้นนะครับแพทย์จะตรวจเพื่อวินิจฉัยสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกครับโดยแพทย์นะครับอาจจะตรวจร่างกายเพื่อดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้าเช่นหลับตาเลิกคิ้วหรือฉีกยิ้มนะครับรวมทั้งนะครับสอบถามอาการของผู้ป่วยเพื่อพิจารณาว่าอาการที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากปัญหาสุขภาพอื่นหรือไม่รวมทั้งนะครับอาจจะมีการตรวจพิเศษอื่นๆร่วมด้วยเช่นตรวจเลือดการตรวจกราฟไฟฟ้าของเส้นประสาทการตรวจน้ำไขสันหลังการตรวจเอ็กซเรย์สมองเป็นต้นครับคุณผู้ฟังครับผู้ป่วยนะครับจะมีอาการดีขึ้นภายใน 3-4 สัปดาห์และหากเป็นปกตินะครับภายใน 3-6 เดือน โดยแนวทางในการรักษาใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะครับก็สามารถทำได้ดังนี้อย่างแรกเลยนะครับก็คือการรักษาด้วยยานะครับได้แก่ กลุ่มยาสเตียรอยด์นะครับสามารถลดการอักเสบของเส้นประสาทได้รับประทานประมาณ1สัปดาห์นะครับ ยาฆ่าเชื้อไวรัสนะครับพิจารณาให้ในรายที่เห็นว่ามีอาการความสัมพันธ์กับเชื้อเริมหรืองูสวัดครับยาป้ายตา ยาหยอดตา และใช้ผ้าปิดตาสนิทขณะนอนหลับนะครับเพื่อป้องกันการเกิดเยื่อบุตาอักเสบเนื่องจากอาการกระพริบตาที่ลดลงครับและแนวทางในการรักษาอีกอย่างนะครับก็คือการทำกายภาพครับ ผู้ป่วยที่อาการไม่ดีขึ้นนะครับและไม่สามารถฟื้นตัวหลังได้รับการรักษาจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับเช่นการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าและการนวดใบหน้าครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใบหน้าที่ยังอ่อนแรงการไหลเวียนของเลือดและลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อใบหน้าครับ การประคบร้อนนะครับบริเวณใบหน้าซีกที่มีอาการโดยใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีต่อครั้งนะครับวันละ 1-2 ครั้งเพื่อช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อใบหน้า แต่ควรระวังนะครับการประคบร้อนในรายที่มีอาการชาของใบหน้าครับและอย่างสุดท้ายนะครับการกระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าที่มีอาการอ่อนแรงด้วยไฟฟ้าครับเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อนะครับมีการหดคลายตัวเป็นการชะลอการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อมักใช้ในรายที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งหมดครับหรือเกือบทั้งหมดคุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีอาการหน้าชาการได้ยินลดลงอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีกหรือมีอาการชาปลายมือเท้าทั้งสองข้างพูดไม่ชัดเห็นภาพซ้อนเดินเซซึมลงสับสนอาการลามเป็นมากขึ้นทั้งสองข้างนะครับควรพบแพทย์โดยเร็วเพื่อรับการตรวจและวินิจฉัยระดับความรุนแรงของอาการป่วยรวมทั้งเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นครทน .com ครับ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉันไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใครก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักกันชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อย ลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับและสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ bop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายอาจกล่าวด้วยใจเชื่อมั่นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวสำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจพระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา พระเจ้า ทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อ วางใจ พระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัว สิ่งใด